สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเชฟพาทำนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านได้มาทำเมนูอาหารหลากหลายและเทคนิคต่างๆมากมายไปด้วยกันกับ Chefrin ก่อนที่จะลงมือเข้าครัวกันฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Chefrin ด้วยครับ วันนี้เชฟพาทำมัสมั่นนะครับ มัสมั่นไก่หรือมัสมั่นเนื้อ มัสมั่น อะไรก็ได้นะครับ แต่วันนี้เราทำไก่นะครับ เราใช้ ไก่ในส่วนของสะโพกติดน่องนะฮะ สองกิโลก็สับชิ้นใหญ่ประมาณนี้เลยครับ มันฝรั่งครับ หรืออาจจะใช้มันเทศแทนก็ได้ แต่ว่ามันเทศเนี่ย เขาจะหวานนะฮะ อันนี้เราใช้มันฝรั่งเลยนะครับ นี่ กะทิครับ เอาหัวกะทิก่อนนะครับ มาตั้งในหม้อ พอให้ร้อนแล้วก็เดือดเบาๆนะครับ เพื่อที่จะใช้หัวกะทิตัวนี้ผัดกับพริกแกงมัสมั่นของเรานั่นเอง ส่วนประกอบต่างๆครับ ตามนี้เลยฮะ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ พริกแกงมัสมั่นนะครับ ใบกระวาน ลูกกระวาน อบเชย แล้วก็เปิดกักนะครับ หอมแดงหรือหอมแขกนะฮะ ใช้ครึ่งกิโล หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ นี่ฮะ ต้ม กะทิหัวนะครับ เพื่อที่จะนำพริกแกงลงไปผัด เคี่ยวพริกแกงกับหัวกะทินะฮะ เขาจะได้หอม ถ้าเกิดเป็นเนื้อนะครับ ถ้าเกิดเราจะทำมัสมั่นเนื้อเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องเอาเนื้อไปต้มกับกะทิให้เปื่อยก่อน แต่นี้เราทำไก่นะครับ เขาสุกง่ายอยู่แล้ว เราใช้ พริกแกงนะครับ ผัดกับหัวกะทิไปเลย นะฮะ พอให้แตกมันแบบนี้นะครับ เพิ่มเติมนะครับ น้ำมันพริกเผานะฮะ เพราะว่าพริกแกงมันไม่ค่อยมันเท่าไหร่ ใส่เครื่องเทศลงไปครับ ใบกระวาน เม็ดกระวาน แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลานะครับ ปรุงน้ำแกงไว้เลยนะฮะแบบนี้ ทีนี้ก็นำไก่ครับ ไก่ที่เราสับล้างสะอาดไปแล้วนะฮะ ลงไปเลย เติมหางกะทิลงไปครับ แล้วก็ เคี่ยวนะครับ ไฟไม่ต้องแรงมากนะฮะ เดี๋ยวเนื้อไก่เขาจะแตกเละ พอให้เดือดปุดๆแบบนี้นะครับ จนเนื้อไก่เขาสุก เนี่ยเคี่ยวให้เดือดปุดๆเบาๆแบบนี้นะฮะ อย่าให้เดือดพล่านนะครับ จากนั้นนะครับใส่มันฝรั่งลงไปที่หั่นเตาไว้แล้วนะครับ เคี่ยวจนมันสุกนะครับสังเกตมันสุกนะครับ ก็จะใช้ไม้จิ้มลงไปนะครับ ถ้าเกิดเขาติดขึ้นมาอย่างนี้ยังไม่สุกนะฮะ ใส่ผงปรุงรสนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับหอมแดงกับถั่วลิสงนะครับใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะปิดไฟ นะครับรอให้หอมเขาสุกก่อน แป๊บเดียวครับรอให้เดือดอีกหนึ่งนาที เสร็จแล้วครับนี่ครับมัสมั่นไก่ นะครับง่ายๆสไตล์ Chefrin ขอทุกท่านมีความสุขกับการทำงาน มีความสุขกับการทานอาหารนะครับ
ชอบกดไลค์ ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่อง Chefrin ไม่ได้ไม่ดีแค่การทำอาหาร